สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดำเนินการสอนโดยนายกิตติคุณอยู่ดี การเรียนการสอนในวิดีโอนี้จะเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนจะสอนผ่านทางแอปพลิเคชันอย่างเช่น ไลน์ YouTube เป็นต้น นักเรียนสามารถที่จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ตามที่นักเรียนสะดวกได้เลยนะครับ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ด้วยการเตรียมอุปกรณ์การเรียนต่างๆ อย่างเช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สมุด สี และที่ขาดไม่ได้เลยคือหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ สำหรับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เราก็จะมาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์ใน part ที่สองนะครับ ต่อจาก part ที่หนึ่งของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หัวข้อที่เราจะมาเรียนต่อใน part ที่สองก็คือ การปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะและการเจริญเติบโตตามวัย และปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบสี่ นะครับ เราก็จะเจอกับหัวข้อที่สี่ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ครูก็จะเป็นคนบรรยายหัวข้อนี้ให้นักเรียนได้ฟังเองนะครับ สี่ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต การที่เราจะเจริญเติบโตได้เป็นปกตินั้น ร่างกายจำเป็นต้องได้รับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตดังนี้ สี่จุดหนึ่ง พันธุกรรม พันธุกรรมเป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน ทำให้มนุษย์มีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไป เช่น สัดส่วนของร่างกาย ความสูง เพศ สี่จุดสอง อากาศ อากาศจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต อากาศที่เราหายใจเข้าไปจะใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกาย เมื่อได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดี แต่หากได้รับอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ เช่น มีฝุ่นละออง มีสารพิษ จะทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย สี่จุดสาม น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เราควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติ ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ผิวพรรณสดใส ต่อไปหน้าที่ สิบห้า นะครับ อาหาร เราจำเป็นต้องรับประทานอาหาร เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคืออาหารหลักห้าหมู่ อาหารหมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง สร้างเสริมการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อาหารหมู่ที่สอง ข้าว แป้ง น้ำตาล ช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ ให้พลังงานแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สาม ผักต่างๆ สร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อาหารหมู่ที่สี่ น้ำมัน หรือไขมันจากพืชและสัตว์ ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่ห้า ผลไม้ต่างๆ สร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบหก นะครับ สี่จุดห้า การออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับนักเรียนได้แก่ กิจกรรมที่เน้นความสนุกสนานคล่องตัว สร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบการทำงานของร่างกาย เล่นได้ง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากนัก เช่น การวิ่ง เล่นเกม กายบริหารประกอบจังหวะ กีฬาต่างๆ เช่น ฟุตบอล ว่ายน้ำ บาสเกตบอล โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ นาที และควรออกกำลังกาย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ เมื่อมีไข้ไม่สบาย เกิดอาการบาดเจ็บหรือความผิดปกติของร่างกาย ไม่ควรออกกำลังกาย ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการปะทะกระทบกระเทือนรุนแรง สภาพอากาศร้อนจนเกินไป หรือมีแสงแดดมาก สี่จุดหก การพักผ่อน การพักผ่อนเป็นการหยุดพักร่างกายจากการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การพักผ่อนที่จำเป็นคือการนอนหลับอย่างเพียงพอ เด็กในวัยเรียนควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ไม่อ่อนเพลีย นอกจากนี้ในเวลาว่างควรทำกิจกรรมที่ช่วยให้อารมณ์ดี เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน การได้รับปัจจัยต่างๆเหล่านี้อย่างเหมาะสม จะทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ไปหน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะเจอกับสาระการเรียนรู้ที่ ห้า คือการปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะการเจริญเติบโตตามวัย ครูก็จะเป็นคนบรรยายหัวข้อนี้ให้เรียนได้ฟังเองนะครับ ห้า การปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะและการเจริญเติบโตตามวัย หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ และดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด แก้ว สอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เด็กวัยเรียนควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เล่นเกม เล่นกีฬา สี่ ทำจิตใจให้แจ่มใสด้วยการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายในเวลาว่าง เช่น ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ให้เรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบแปด นะครับ ความรู้เพิ่มเติม ความสำคัญของไอโอดีน ไอโอดีน เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการทางร่างกายและสมองของมนุษย์ หากได้รับสารไอโอดีนไม่เพียงพอ จะทำให้ร่างกายแคระแกรน ตัวเตี้ย เป็นโรคคอพอก สติปัญญาน้อย เป็นโรคเอ๋อหรือปัญญาอ่อน สารไอโอดีนพบมากในอาหารทะเลทุกชนิด และเกลือที่เสริมไอโอดีน ไปหน้าที่ สิบเก้า นะครับ ผังสรุปสาระสำคัญ ในหน้าที่ สิบเก้า ผังสรุปสาระสำคัญนี้นะครับ ก็จะเป็นการสรุปสาระสำคัญทั้งหมดของหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์ ที่เราได้เรียนผ่านมาทั้งหมด ห้า สาระสำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ สอง ลักษณะและการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียน สาม การเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน สี่ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ห้า การปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะและการเจริญเติบโตตามวัย ครับ ก็จบสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองเปิดวิดีโอดู แล้วก็เปิดหนังสือตามเพื่อทบทวนนะครับ ในหนังสือเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีภาพประกอบนะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับท้ายชั่วโมงนี้ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของภาวะการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตาม สาม ข้อนี้นะครับ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือแมสทุกครั้งที่เรียนออกนอกบ้านนะครับ สอง ล้างมือให้สะอาดเป็นประจำครับ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ และ สาม หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนชุมนุมกันอย่างแออัดนะครับ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ โอเคครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับครูในวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ